สวัสดีครับ ผมช่างเอกยิงปลานะครับ วันนี้มา test งานไม้สัก ตัวสองพันห้านะครับ พร้อมส่งพร้อมยิงนะครับ ถ้ามี roller บวกสี่ร้อยนะครับ
ต้นไม้ของเล่นอีกแล้ว
ดูนะครับ
หอมโลบพ่อมาเร็ว ถอยหลังมาเร็วหนู
ปลูกต้นไม้
หลบ
ปลูกต้นไม้
โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ
ป้าตกขวด ป้าป้าตกขวดในน้ำ
ก็ได้นะครับ ระยะไม่เกินสิบเมตรนะครับ
พ่อ หนูไม่ได้พ่อ
รอบรอบหน้าที่ลูกค้าสั่งไว้ประมาณรอบกลางเดือนนี้นะคะ อาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ อาจจะประมาณเลยไปถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ ไม่เกินยี่สิบสองนะคะเพราะรอบนี้
พ่ออย่าเหยียบเป็น นี่ใกล้ๆตรง
ยุ่งเลยที่บ้าน
มาทางจาน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้นไม้น้อย
โอเคนะครับ
ต้องไปหาน้ำมาปลูก
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
มา
ที่ติดตามครับ
หน่อยเลย
โอเคค่ะ
พาไปดูเลย
จะพามาดูวันนี้ตัดด้ามแล้วนะคะแป๊บนึง
เต็มที่พอได้
เขากำลังตัดด้ามนะคะ ตัดด้ามไว้บ้างแล้วนะคะกำลังทำอาจจะล่าช้าหน่อยนะคะรอบนี้ ตัดด้ามตัดปีกอยู่นะคะ จะรีบเร่งมือให้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ